ณโรงพยาบาลแห่งหนึ่งสวัสดีค่ะคุณแม่วันนี้คุณแม่มาทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะมาฝากครรภ์ค่ะคุณพยาบาล
อ๋องั้นเดี๋ยวขอทราบชื่อคุณแม่หน่อยนะคะ
ค่ะคุณแม่ชื่อนางสมสายสายสุดค่ะ
อ๋อคุณแม่อายุเท่าไหร่คะ
30 ปีแล้วค่ะ
อ๋อตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
เป็นช่างตัดผมอยู่ค่ะ
แล้วคุณแม่มีประวัติมีโรคประจำตัวหรือว่าการแพ้ยาหรือว่ามีการใช้ยาคุมกำเนิดอะไรมาบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีประวัติการแพ้ยาแล้วก็ไม่เคยคุมกำเนิดค่ะ
วันนี้มาฝากครรภ์คนเดียวเหรอคะคุณแม่
ไม่ใช่ค่ะพอดีว่ามากับสามีค่ะสามีรออยู่ข้างนอกค่ะ
อ๋อแล้วประวัติคุณพ่อมีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีนะคะคุณแม่ตั้งครรภ์เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะท้องสองแล้วค่ะ
อ๋อท้องสองแล้วคุณแม่ไม่มีประวัติการแท้งอะไรใช่ไหมคะ
ไม่เคยมีค่ะ
ค่ะวันนี้คุณแม่พกสมุดสีชมพูมาด้วยไหมคะพอดีว่าพยาบาลจะได้ดูข้อมูลในสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กด้วยนะคะ
เอามาค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ อ๋อมาในใบสมุดบันทึกมีการฉีด กระตุ้นภูมิต้านทานโรคคอตีบไปครรภ์แรก2เข็มนะคะคุณแม่ มาฝากครรภ์ครั้งนี้คุณแม่อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
พอดีว่าตั้งครรภ์ครั้งนี้รู้สึกไม่ค่อยดีเลยค่ะพอดีว่ารู้สึกปัสสาวะบ่อยมากแล้วก็มีตกขาวออกมามากกว่าผิดปกติค่ะ
ตกขาวมีอาการคันร่วมด้วยไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
สีของตกขาวมีผิดปกติไหมคะเช่นอาจจะมีสีเหลืองสีเทาหรือน้ำตาลปนเลือดค่ะแล้วก็มีกลิ่นคาวปลาหรือว่าลักษณะของตกขาวมีจับกันเป็นก้อนคล้ายนมบูดไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะสีปกติมากค่ะ
สีปกตินะคะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวคุณพยาบาลขออนุญาตวัดสัญญาณชีพคุณแม่และคุณแม่ให้ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนะคะ ค่ะโอเคค่ะคุณแม่อุณหภูมิความดันต่างๆปกติดีนะคะเดี๋ยวเชิญคุณแม่นั่งรอเข้าพบคุณหมอช่อง3เลยนะคะเดี๋ยวคุณพยาบาลทำการส่งข้อมูลให้คุณหมอเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณแม่วันนี้เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ตั้งครรภ์ได้12สัปดาห์แล้วเนาะก็ประมาณ3เดือนนะคะวันนี้คุณแม่มีเรื่องอะไรอยากมาปรึกษาหมอเหรอคะวันนี้
ตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยดีเลยค่ะแบบมีอาการปัสสาวะบ่อยมากแล้วก็มีตกขาวค่ะที่มากกว่าปกติที่เคยเป็นนะคะแล้วก็อยากจะสอบถามเรื่องการรับประทานยาเสริมธาตุเหล็กด้วยค่ะว่าอายุครรภ์เท่านี้เนี่ยยังกินได้อยู่ไหมคะ
อ๋อไอมีอาการตกขาวนะคะขณะตั้งครรภ์เนี่ยถือว่าปกติค่ะสาเหตุก็คือเกิดจากฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะที่มันสูงขึ้นนะคะก็เลยไปกระตุ้นการสร้างเมือกที่บริเวณปากมดลูกของคุณแม่นะคะก็เลยทำให้สารคัดหลั่งในช่องคลอดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นค่ะสารคัดหลั่งตัวนี้นะคะก็คือจะช่วยป้องกันการติดเชื้อของคุณแม่นะคะแล้วก็มีเลยทำให้มีตกขาวมากขึ้นเท่านั้นค่ะส่วนอาการที่ปัสสาวะบ่อยนะคะก็คือมักเกิดในช่วงที่ไตรมาสแรกแล้วก็ไตรมาสที่3ของการตั้งครรภ์นะคะสาเหตุก็คือมดลูกของคุณแม่เนี่ยโตขึ้นก็เลยไปกดกระเพาะปัสสาวะทำให้มีความจุน้อยลงนะคะก็เลยทำให้คุณแม่เนี่ยปัสสาวะบ่อยมากๆค่ะสำหรับการรับประทานยาเสริมธาตุเหล็กนะคะอายุครรภ์ของคุณแม่ก็สามารถทานได้แล้วค่ะสามารถรับยาได้ที่ห้องจ่ายยานะคะก็จะมีเภสัชกรคอยให้คำแนะนำนะคะ ก็ถ้าหากคุณแม่และคุณพ่อนะคะมีข้อสงสัยเพิ่มเติมหรือต้องการคำปรึกษาเกี่ยวกับการดูแลและก็ปฏิบัติตัวสามารถขอคำปรึกษาได้จากพยาบาลได้ที่ห้องให้คำปรึกษาเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะเดี๋ยวนะคะจะมารับช่วงนะคะแทนพยาบาลกัญญาพักนะคะเนื่องจากคุณพยาบาลกัญญาพักนะคะมีติดธุระด่วนนะคะค่ะในเรื่องของการปฏิบัติตัวนะคะเรื่องการตกขาวนะคะให้คุณแม่นะคะทำความสะอาดอวัยวะเพศภายนอกนะคะแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะพอล้างน้ำเสร็จนะคะให้คุณแม่นะคะมีการซับนะคะให้แห้งนะคะหลังที่จากปัสสาวะแล้วก็อุจจาระเสร็จนะคะค่ะในกรณีที่มีตกขาวมากนะคะพยาบาลแนะนำให้คุณแม่นะคะใส่ผ้าในนะคะแบบชนิดบางค่ะ เพื่อช่วยนะคะ ป้องกันการอับชื้นนะคะ แล้วก็ช่วยลดการสะสมของเชื้อโรคด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ในระหว่างนี้นะคะ ให้คุณแม่นะคะ ช่วยสังเกตการตกขาวนะคะ ว่ามีความผิดปกติหรือเปล่านะคะ เช่นตกขาวที่ปกตินะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นสีขาวขุ่นนะคะ ส่วนการตกขาวนะคะ ที่มีผิดปกตินะคะ ก็จะมีสีคล้ายหนองค่ะ แล้วก็มีสีเหลือง สีเขียว แล้วก็อาจจะมีกลิ่นเหม็นนะคะ ถ้าคุณแม่นะคะมีอาการคันนะคะ ก็ควรที่จะมาปรึกษาแพทย์ได้เลยนะคะ ค่ะ ส่วนเรื่องการปัสสาวะบ่อยนะคะ ค่ะ พยาบาลนะคะ ก็แนะนำให้คุณแม่นะคะ งดการดื่มนะคะ พวกกาเฟอีนนะคะ เนื่องจากไม่ปลอดภัยต่อทารกแล้วนะคะ ก็กาเฟอีนนะคะ ก็จะทำให้คุณแม่นะคะ มีปัสสาวะบ่อยมากขึ้นค่ะ และเมื่อคุณแม่ปวดปัสสาวะนะคะ ก็ไม่ควรที่จะอั้นปัสสาวะนะคะ เนื่องจากจะทำให้มีการติดเชื้อนะคะ แล้วก็ถ้าคุณแม่นะคะ มีอาการปัสสาวะบ่อยร่วมกับมีอาการแสบขัดนะคะ ก็ควรมาพบแพทย์ค่ะ ค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่มีเรื่องที่จะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
พอดีว่าผมมีข้อสงสัยอะครับคือในระหว่างที่ตั้งครรภ์เนี่ยสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ไหมครับ
ค่ะ ในส่วนของคำถามของคุณพ่อนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่นะคะ สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้นะคะ แต่ในขณะช่วงตั้งครรภ์ช่วงแรกนะคะ ก็ควรที่จะมีเพศสัมพันธ์ในท่าทางนะคะ ที่ไม่รุนแรงจนเกินไปนะคะ ควรงดการใช้ความรุนแรงค่ะ แล้วก็ในระยะหลังนะคะ หรือว่าท้องแก่แล้วนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ก็ยังจะมีเพศสัมพันธ์ได้ค่ะ แต่ก็ควรงดการที่มาทับบริเวณหน้าท้องของคุณแม่นะคะ เนื่องจากจะทำให้คุณแม่นะคะ หายใจนะคะอึดอัดนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นลมได้ค่ะ เพราะว่าคุณแม่นะคะ จะมีมดลูกนะคะ ที่จะไปทับกับหลอดเลือดดำใหญ่นะคะ ก็อาจจะทำให้ส่งผลต่อการมีเลือดออกทางช่องคลอดได้นะคะ แล้วก็จะทำให้คุณแม่มีการติดเชื้อค่ะ ค่ะ แล้วถ้ามีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ก็ควรที่จะงดการมีเพศสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ควรมาพบแพทย์ค่ะ ค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่มี
ค่ะ ถ้าไม่มีแล้วนะคะ ก็ไปพบเภสัชกรที่ช่อง3ได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หน้าห้องจ่ายยานะคะ สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ อันนี้นะคะคือยาเสริมธาตุเหล็กนะคะ คุณแม่นะคะสามารถรับประทานเสริมเข้าไปได้นะคะ จะช่วยในการสร้างเม็ดเลือดของสตรีตั้งครรภ์นะคะ และเก็บสำรองไว้ในตับของทารกค่ะ ในครรภ์นะคะ ในไตรมาสที่3นะคะของการตั้งครรภ์นะคะ คุณแม่นะคะไม่เป็นโรคธาลัสซีเมียนะคะ ควรได้รับการเสริมธาตุเหล็กอย่างน้อย 60 มิลลิกรัมต่อสัปดาห์ค่ะ ถ้าได้รับธาตุเหล็กไม่เพียงพอนะคะ อาจเกิดภาวะโลหิตจางได้ค่ะ เสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนดนะคะ ทารกมีภาวะโลหิตจางมีน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์ จะส่งผลทำให้ตัวอ่อนหรือทารกแรกเกิดในช่วงของก่อนคลอดนะคะ หรือหลังคลอดนะคะ เสียชีวิตได้ค่ะ ในระหว่างการตั้งครรภ์นะคะ การดูดซึมธาตุเหล็กนะคะ เข้าร่างกายนะคะอาจไม่เพียงพอ คุณแม่นะคะ จึงควรได้รับยาเสริมธาตุเหล็กนะคะ เพื่อป้องกันและรักษาอาการขาดธาตุเหล็กค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณแม่นะคะควรได้รับ ธาตุเหล็กนะคะ 60 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ ตั้งแต่ไตรมาสที่2นะคะ หรือไตรมาสแรก ถ้าไม่มีอาการแพ้ท้องค่ะสำหรับคำแนะนำสำหรับการแนะนำการรับประทานนะคะควรรับประทานก่อนอาหารหรือระหว่างมื้ออาหารหรือก่อนนอนค่ะ เพราะธาตุเหล็กนะคะจะดูดซึมได้ดีในขณะท้องว่างค่ะ หรือควรรับประทานพร้อมกับอาหารที่มีวิตามินซีสูงนะคะ เช่นผลไม้รสเปรี้ยวนะคะจำพวกส้มมะนาวสตรอเบอรี่กีวีนะคะ ไม่ควรรับประทานพร้อมกับนมหรือยาแคลเซียมนะคะ เพราะจะทำให้การดูดซึมธาตุเหล็กลดลงค่ะ และการแนะนำอาหารที่มีธาตุเหล็กนะคะ เช่น ตับนะคะ เนื้อแดง ไข่ ถั่วเมล็ดแห้งค่ะ ผักกูด และถั่วฝักยาวค่ะ ไม่ทราบว่าคุณพ่อคุณแม่มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วเน้องงั้นเจอกันการนัดครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ